การที่เราเป็นคนใจเย็นนะครับ มันจะทำให้บางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันจะลดความรุนแรงลง บางครั้ง เรารีบแก้ปัญหาเราใจร้อน ร้อนรน เราแก้ไปเนี่ย ปัญหามันก็ ไม่ได้ว่าถูกแก้โดยแบบสมบูรณ์นะครับ ผลสุดท้ายเราก็ต้องมาร้อนรนอีกมากุ้มอีก เราค่อยๆวางแผน ค่อยๆมอง ค่อยๆวิเคราะห์ ค่อยๆดูสิ่งแวดล้อม ดูคนอื่น ดูสังคม เราค่อยๆวิเคราะห์ว่า ปัญหาของเรา มีคนที่เคยเจอปัญหาแบบเราไหม เขาแก้ไขปัญหาอย่างไร และวิธีการที่เขาแก้ไขปัญหานั้น มันทำให้ปัญหาเหล่านั้นหมดไปจาก สิ่งที่เขาเจอหรือไม่ เราต้องค่อยๆหา สิ่งที่คนอื่นเขาเคยทำมาก่อนเรา และเราก็ลองเอามาเปรียบเทียบ มาปรับใช้กับเราดู ผมไม่ค่อยจะแนะนำพวกเราแบบว่า เมื่อเกิดปัญหา เรารีบแก้ปัญหา แก้ด้วยตัวเราแก้สไตล์เรา เพราะผมคิดว่าทุกปัญหาในโลกนี้ มีคนเคยเจอปัญหามาก่อนเรา ถ้าเรามีสูตรสำเร็จของการแก้ไขปัญหา มันจะง่าย โดยที่เราไม่ต้องไปลองผิดลองถูก การใจเย็นมันจะช่วยทำให้ หลายๆเรื่องมันหายไปนะครับ บางครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแก้ไขเลยเพราะพอเราใจเย็นปุ๊บสถานการณ์มันคลี่คลาย